เพื่อนผม
นะโอเคนั้นแสดงว่าห้องสองกับห้องหนึ่งเนี่ยพฤติกรรมการเรียนคล้ายกันเพราะว่าเป็นเด็กที่มีทั้งความตั้งใจในการเรียนและก็ชอบในเรื่องทะลึ่ง เพราะฉะนั้นครูก็จะไม่เกรงใจแล้วล่ะ นะเพราะปกติเวลา ครูก็จะค่อนข้างทะลึ่งนะลูกนะเพราะฉะนั้น สุภาพสตรีก็พยายามปรับให้เข้ากับผู้สอนได้นิดหนึ่งคือหนูต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าถ้าเรามีแบบนักวิชาการเกินไป เราจะมีความรู้สึกเบื่อ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีการเอาเรื่องอย่างว่าไม่ใช่เอาเข้าตลอดเรื่องนะลูกเอามาปนบ้างกับเรื่องการเรียนเราจะมองว่ามันตลกแล้วก็สนุกขึ้น นะอ่ะโอเคไปเล่นว่าวที่ไหนมา ต่อไปเลยลูก ไปสถานที่ไหนมา ไปพารากอนมา
หลงพารากอน
อ่ะโอเค อะไรลูก ไปกับเพื่อนมา หัวเราะนี่แสดงว่าเรามีพื้นฐานเช่นเดียวกันแสดงว่าขณะที่เพื่อนไปเที่ยวเราไปกับเพื่อนด้วย รู้เรื่องโดยตลอด อ่ะเล่าเลยลูกว่าไปพารากอนมาเมื่อไหร่ลูกช่วงปิดเทอม ช่วงปิดเทอมไปเช้าเย็นกลับหรือว่า ไปทำอะไรที่พารากอนมาบ้างลูก
ตอนนั้นมีประกวดภาคอาจริงครับแต่ว่าไม่ผ่าน
มีประกวดอะไรนะ
ประกวดคัดคนภาคครับ
อ๋อโอเคแสดงว่าเรามีความสนใจในเรื่องของการพากย์ที่พากย์อะไร พากย์ปกติพากย์กระดาน
ดูจิน
เพื่อนผม
พากย์หนังพากย์การ์ตูนหรือพากย์อะไร
การ์ตูน
พากย์หนังโป๊อะไรอย่างเงี้ยนะ
เพื่อนผม
ไปด้วยตัวเอง เหมือนจะช่วยตัวเองอะนะ พอดีมันมาสอดคล้องกับเนื้อเรื่องพอดีเลยครูไม่ได้ตั้งใจ คุณจำไว้นั่นหลักการท่องเที่ยวคือทำอะไรก็ได้ที่เรามีความรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สบายใจเพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไรก็ได้คุณจะไปเล่นว่าวที่ไหนก็ได้
เพื่อนผม
ทำเมา
นะกิจกรรมเหล่านี้เราถือว่าเป็นกิจกรรมนันทนาการซึ่งไม่ถือว่าผิดปกติครูว่าในที่นี้การเล่นว่าวหมายถึง เล่นว่าวจริงๆ อย่าคิดมาก
แล้วเวลาชักอะครับ
คิดมากคือ you playing the kite and the kite flying in the sky on the sky นะไม่ใช่เล่นว่าวที่บ้าน นะใช้ใหม่นะ
ไอไปเล่นฮอที่บ้าน
โอเค the next one บุกน้ำเพชรลูกชื่อเพราะ